ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ดี เอส เค Clinic ดี เอส ซี ดี เอส ซี Clinic ก็วันนี้คือฟิล์มพาน้องมาทำจมูกให้ดูจมูกตอนนี้ คือฟิล์มอ่ะไปกินข้าวมาเมื่อกี้แล้วคือน้องเข้ามาปรึกษาแล้วฟิล์มก็เลยแบบมาไม่ทันตอนที่น้องกำลังแบบ consult เนาะก็เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นน้องทำแล้วมันมีแบบ ทรี ดี อ่ะที่เนี้ยเขามีแบบ ทรี ดี ให้เราแบบเห็นว่าหลังจากที่เราทำอ่ะแบบน่าจะออกมาประมาณไหนเดี๋ยวฟิล์มว่าฟิล์มจะไปลองดูเผื่อว่าถ้าฟิล์มแบบจะลองทำจมูกครั้งแรกเนี่ยหน้าฟิล์มจะออกมาเป็นยังไงอยากเห็นเหมือนกันก็เดี๋ยวไปดูกันว่าสแกนใบหน้าตรงนั้นอ่ะมันเป็นยังไงแกมีปัญหาอะไรบ้างทำไมถึงอยากทำจมูก
รู้สึกว่าแกนมันใหญ่แล้วก็ตรงขาตรงเนี้ยมันเบี้ยวตรงปุ๊บเวลาถ่ายรูปหน้าตรงอ่ะมันเบี้ยวใช่
ไหนหันมาดูเออว่ามันเบี้ยว
มาทำทำตรงนั้น
ถ้าแบบ แบบแบบแบบเนี้ยมันมันเบี้ยวเลย
เห็นไหมเออเบี้ยวเบี้ยว ถ้าขึ้นอย่างเงี้ยจะเบี้ยวเยอะอยู่
เห็นชัดเลยเหรอ
ใช่แล้วเหมือนเหมือนซิลิโคนมันตกเขาเรียกว่าอะไรตกร่องเหรอ
ชัดเลย ซิลิโคนมันลอย
ใช่
อันนี้ทำมากี่ปีละ
เข้าปีที่สี่ใช่
ตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นมาก
อันนี้น่าจะอยู่ได้ประมาณสักยี่สิบปีปะถ้าแท่งเนี้ย
อืมขอให้มัน
ขอให้มันปังเนาะ
จึ้งๆทำครั้งสุดท้าย
อืมคุณหมอเก่ง
ที่
ดี เอส Clinic
อืม
เดียเลยนะ
ดี เอส Clinic
ดี เอส ซี
ดี เอส ซี เออ
พอกันเลย
ว่าแต่กูเวอร์คลินิก
อืม
ต่อกันเลย
พอกันเลย
ปึ๊บแต่ว่าที่มันดูเอียงเพราะว่าอันดับแรกเลยมันใหญ่ นะครับ แล้วก็ฐานมันเอียงไปนิดนึงเนาะพอฐานมันเอียงนิดนึงแล้วก็เอาว่าซิลิโคนมันใหญ่มากขึ้นอะมันเลยทำให้เห็นเอียงชัดนะครับหลังทำหมอว่าการเอียงอาจจะดูดีขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะยังมีความเอียงนิดนึงตามฐาน
Later.
มาเดี๋ยวเราจะมาลองถ่ายรูปแล้วก็ไปทำ หก ดี กัน หก ดี
ใช่ค่ะ โปรแกรมสแกนหน้า หก ดี นะคะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเกิดฟิล์มทำจมูกแล้วหน้าจะเป็นไงเผื่อมันสวยแล้วได้ทำต้องทำหน้านิ่งปะยิ้มได้ไหม
ทำหน้านิ่งนะคะ ห้ามยิ้มนะ โอเค หันหมายเลขสองเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำให้ดูนะทุกคนว่าออกมาจะเป็นยังไง จะพุ่งจะโด่งแค่ไหนเออ
ตื่นเต้นอ่ะ
ไม่เคยทำจมูกเลยใช่ไหม
ไม่เคยเลยอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าทำจะเป็นยังไง
น่าจะเปลี่ยนแค่ไหน จะหวานไหม
ใช่เออบาร์บี้หรือเปล่า
เออ แต่จริงๆแล้วเป็นคนแบบเดิมๆก็ดูดีอยู่แล้วอะเนาะ
เนาะพูดยาก
จริงก็คนเดิมๆ <laughs> โอเคเดี๋ยวหนูไปจัดการให้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน
โอเคเดี๋ยวมาดูกัน
มาแล้วจ้า
อุ้ยทำไมหน้าเป็นอย่างนั้น
มาแล้วจ้า
ทำไมหน้าเป็นอย่างนี้อ่ะ
อันนี้คือทรงแบบ feel แบบ open นะ
อุ้ย สวยมากเลยอ่ะ
นั่นผมกับจมูกสิ
เออ เห็นไหม
สวยเนาะ
อืมน่าเห็นป่ะในกล้องอ่ะ
อ่ะเลื่อนเองเลื่อนเอง
ในกล้องเห็นป่ะมันไม่เห็นกรอบหน้า
อืมอืมอืมเข้าใจแล้ว
อืมมันต้องยกกระชับ
ไม่ได้แบบว่าเห็นไหมปลายอันเนี้ยเออแล้วทำก็จึ้งกว่า
อืม
หรอ
อืมเอาทำวันนี้เลย
มันก็จะไม่ดู secret ป่ะคนมันทำเยอะแล้วอะ
อืม
อืม
ลองเป็นซีเห็นบ้าง
อันนี้คือลองปรับแล้วใช่ไหมอันนี้คือจมูกเดิม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ชอบไหมทรงนี้
ชอบนะสวยนะ
ปึ้ง
สวยนะอันนี้คือก่อนทำ
นี่คือไม่ได้ปรับปลายเลยนะ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
คือแบบให้แบบมันแบบสแกนให้เลยอ่ะมันก็ปึ้งเลย
โด่งขึ้นเฉยๆ อืมแต่หน้าตรงไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่เป็นอันนี้มันปกติแต่ถ้าเกิดว่าว่าทำมาจริงๆมันจะไม่ใช่แบบนี้ไงแม่แม่อันนี้คือ
อ่า
อืมอืม
ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่แอปเขาก็ดีจริงนะ
เออแอปลดเนาะที่นี่ต้องมานะ
อืม
แบบไม่มี reference ใช่ปะ
อืม
มาที่นี่ได้เลย
ได้เลย
เห็นไหมล่ะ
ถูก
ที่ไหนนะ
ดี เอส ซี Clinic
เออ
เออ
ไปไปทำจมูกก่อนปะ
อ่าไปเลยป่ะ
ปรับ
เนี่ยดูดีมันปรับอย่างนี้ได้เลยเนาะ
ปรับได้เลยนะ นี่เห็นปะ
โลดอ่ะ
ปึ้งอยาก slope แค่ไหน
อืมที่ไหนนะ
ดี เอส ซี ค่ะ เออ เห็นปะถ้าแบบเรา
อันนี้ของผู้ชายเลยแม่
ใช่ ถ้าอันนี้ก็คือแบบผู้ชายเลยแบบ
อืม
สันตรงอะไรเงี้ย
รู้สึกว่าสวยนะ
อ่ะ ดูดูหน้าโดยรวม
เนี่ยถ้าหนูอยากได้จมูกหนูอยากทำแบบเนี้ยคือมันเป็นผู้ชาย
เห็นไหม นี่เป็นทรงแบบผู้ชาย
อืม
แต่ถ้าเราอยากได้เพิ่มความหวานให้หน้าเราดูหวานขึ้นก็อ่ะ slope นิดนึง อ่ะลดปลายก็ได้นะ ถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าอุ้ยปลายพุ่งไปลดปลายหน่อยอ่าเห็นไหม
อืม
มันก็จะลดปลายลงมานะคะทุกคน
แต่ทรงคือแบบ
สวยเลยอ่ะ
ถูกใจอ่ะ
อืม
หนูชอบทรงแบบนี้อ่ะ
เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นโปรแกรมที่แบบวิเคราะห์ใบหน้าเราแล้วว่า เอ้ยประมาณเนี้ยมันจะดูดีเข้ากับหน้าเรา แล้วก็เราค่อยๆไปประเมินกับคุณหมออีกนิดนึงว่า
ว่ามันอ่ะได้ไหมอืม
ทรงประมาณเนี้ยได้ไหมไปถึงไหมอะไรไหมเนาะไม่ต้องแบบสมัยก่อนจะปริ้นรูปปริ้นอะไรมาเนาะแล้วเรา
อืมอืม
จริง
ก็ไม่รู้ว่าอุ้ยอยากได้แบบใบเฟิร์นค่ะแต่หน้าเราเหมือนใบนางอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็คงจะไม่ไหวเออมันต้องอยู่ที่เนื้อด้วยอะไรด้วยนะคะทุกคน
เราก็ต้องอยู่ที่เดิมด้วยเนาะ เออ
ถึงไม่หาเล็บมาเลยไง
เออใช่เพราะว่าอะไร e สแกนเนี่ยคือบางคนมาแล้วแบบอุ้ยอยากได้แบบเล็บใบเฟิร์นแต่เนื้อตัวเองน้อย อันนี้มันจะวิเคราะห์ให้เลยว่าแบบเนื้อประมาณนี้เหมาะกับประมาณนี้แล้วก็ประเมินคุณหมอด้วยปลอดภัยแน่นอน
อ่า อื ม
อุ้ยลึกมาก
นวัตกรรมเขาไปไกลมากเลยอะ
เออ จริง
ที่
ดี เอส ซี ค่ะ เออ
<laughs> อุ้ยน่าสนใจอะอยากทำเลยอะ
อ่ะถ้าอยากทำก็ต้องน่าสนใจก็ต้องที่
ดีเอส
ดี เอสซี
ซี
ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็คือไม่ได้ขายเนาะ
ไม่ได้ขายไม่ได้ขาย
แต่ต้องที่ดีเอสซี
ดีเอสซี
เออ มาม่วนมาจอยนะจ๊ะทุกคน
ก็คือเนี่ยเข้ามาก็คือแบบเป็นกันเองมากแบบอืมเหมือนมา
อืมอยากทำอะไรทำใช
อืมเหมือนมากับเพื่อนมา feel เพื่อนแบบไม่ต้องกดดันไม่ต้องแบบ
่ ถูกต้อง
ไม่มีเพื่อนก็มาได้
ก็มาได้
ใช่ ที่
ดี เอสซี
เอส ซี
โอ้ยแต่ตอนนี้บอกเลยนะว่า อีโปรแกรมตอนนี้มันมีมูลค่านะแต่ตอนนี้ถ้ามาสแกนหน้าฟรี
อืมอืม สแกนหน้าฟรีด้วย
ฟรีปรึกษาคุณหมอฟรีด้วย
อุ๊ย อุ๊ย
เออ
เออ
เราจะเอาสแกนหน้าเนี่ยเข้าไปปรึกษาคุณหมอเลย อยากได้ทรงประมาณนี้คุณหมอมองว่าอุ้ยหมอมองอ่ะพิจารณาจากตัวจริงแล้วหมอรู้สึกว่าปลายมันแบบ
อืม
อาจจะต้องแบบพุ่งได้กว่านี้อีกอะไรเงี้ยโอ้ยอาจจะเป็นอย่างนั้นไปก็ได้นะทุกคน
อ่า อืมก็ต้องลองมาที่
มาลองก่อนดีเอส ซี
<laughs> หลอดหลอดหูแล้วตอนนี้
แต่แล้ว
อุ้ย นี่ยังบวมอยู่นะ
อ๋อ
อ๋อ
คุณหมอหล่อมาก
เจ็บไหม
ทำไมบอกว่าเจ็บเจ็บเจ็บอยู่ ก็เจ็บอยู่
ก็เจ็บอยู่
พูดได้พูดได้
ไม่ไม่แป๊บนึงถ้าไม่มีกล้องอ่ะ
เจ็บอยู่
ถ้ามีกล้อง
เจ็บอยู่เหมือนกัน มันมันเป็นเจ็บที่ทนได้แต่ว่าตอนตะไบตอนตอกฐานนะมันสะเทือนไปหมดเลย
ไม่แต่มันบวมนะเนี่ยมันบวมแต่ว่าเพราะว่ามันเป็นเคสแก้ด้วยเนาะ
ใช่มันบวมมันบวมยาชา
ใช่ค่ะ
มันอัดยาชาเยอะด้วยอัดสองรอบใช่
แล้วทำนานใช่ เพื่อนๆว่าไงทรงสวยไหม
สวยนะ
สวย
สวย
ปลายคือพุ่งขึ้นแต่ต้องรอรัดแกน
มันต้องรอให้มัน
ต้อง
ต้องรอ
หน่อย
รอใช่ต้องรอมัน
รัดแก
ใช่
ยุบ
ก็มันตรงนี้ก็บวมนี่ก็บวม
ใช่
แต่ว่าแผลดีกว่าอันเก่านะเพราะว่าเคยเจอตอนที่ทำอันเก่ามา
อืม
อืม
มันเละอะ
แล้วก็มันไม่เบี้ยวแล้วอะมันตรงแล้ว
อ่ะปะเดี๋ยวเราไปห้องโน้นกัน
เออกินน้ำดิ
จะได้บล็อกเปลือกบล็อกอะไรจะได้แบบหายบวม
เสร็จแล้วน้องกายอุ้ยซึ่งอ่ะ
ยังไงล่ะ
เออ
อาจจะเปลี่ยนตัว
เดินด้วย เดินด้วยไม่ได้แล้วนะคะต้องแบบคอยกัน
ใช่
เนี่ยขอลายเซ็นไม่ได้ค่ะไม่ได้ห้ามถ่ายนะคะ
ไม่เจ็บเลยใช่ไหม
มันไม่เจ็บเลยไม่เจ็บหมอมือเบามากแต่ว่า
เออ อืม
กลัวมันสะเทือนไง
มันแค่ มันแค่
อืม
ตึงๆยาชาเฉยๆหมอหมอมาใจดีมาก
อ่าหมอใจดีมากพนักงานน่ารักมาก
ใช่หมอหล่อด้วย
หล่อด้วย
หมอมาร์ค หมอมาร์คให้คำปรึกษาดีมากแล้วก็เขา
พูดเก่งเนาะตอนเนี้ยอืมตอนอยู่ในห้องเงียบกริบ
เอออยู่ในห้องไม่เห็น
ตอน
กู
พูดเลย
นั้นมันแบบ
เรียกอยากจะส่งซิก
มันมึนยาชามันแบบมันอันนี้ไปหมดอ่ะ
อ่างั้นเดี๋ยวยังไงมาดูอีกทีว่าอัปเดตเราจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอให้มันหายดีก่อน
อืมไม่ขับกลับบ้านดีกว่า
ก็เดี๋ยว ให้ผมขับเอง
ได้เดี๋ยวผมขับกลับบางแสน
เออ โอเคโอเค
เมื่อก่อนนั่งหายมึนแป๊บนึง
ก็เดี๋ยวมารอดูกัน
โอเคเจอกัน
เจอเลย
ปึ้ง
เป็นไงครับพี่กายตัดไหมแล้ว
ไม่เปลี่ยนจมูกใหม่
เปลี่ยนอีกแล้ว <laughs> เปลี่ยนไม่ถึงครึ่งเดือนแม่จะเอาใหม่แล้วเหรอ
เอาใหม่เป็นซีรีส์ใหม่
คุ้มเลยเนาะ
ใช่ทำอะไรต่อดี
ดูทรงนะคะจะตัดถอดจมูกแล้ว <laughs> เป็นไงพี่กายตัดไหม
ไม่เจ็บเลย
ต่อไปเป็นฉายแสงจากคลินิกนะคะเป็นฉายแสงลดบวมเนาะพี่กาย
ใช่
พี่พยาบาลมือเบาไหม
เบามาก
ไม่เจ็บเลยเนาะ
ใช่แต่ไม่เจ็บไม่รู้สึกเลย
พอตัดไหมเสร็จนะคะเดี๋ยวคลินิกจะมีให้ฉายแสงลดบวม
รู้สึกดีใจครับ แล้วก็แบบชอบมากชอบตรงนี้มากครับ รู้สึกว่าแบบหน้าเปลี่ยนเปลี่ยนลุคไปเลยครับ
A few moments later.
ครบหนึ่งเดือนพอดีเลยครับ วันนี้
เป็นยังไงบ้างคะหลังทำไป
ก็ชอบมากครับ ชอบชอบทรงมากมีแต่คนทัก <laughs> ไม่มีคนบูลลี่แล้ว
เออ
มีแต่คนชอบว่าแบบทำที่ไหนอะไรยังไง ทรงถูกใจเลยครับ
คือตอนนี้หนึ่งเดือนแล้วก็คือเข้ามา follow up กับคุณหมอด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คือหนึ่งเดือนจากที่เราทำไปคือวิธีการดูแลมันยากไหมพี่พี่กายตั้งแต่เราทำไป
ไม่ยากเลยครับ ผมอะบวมน้อยมาก เขียวนิดเดียว ไม่กี่วันก็หายครับ แล้วก็แบบการดูแลก็เช็ดทั่วไปเลยครับ
ลืมหน้าเก่าพี่กายเลยอะว่าพี่กายคือหน้าเก่าเป็นยังไงอะพี่กายเล่าถึงหน้าเก่าแล้วหน่อยจมูกเก่าแล้วหน่อยว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะ
ปัญหา
จำได้อยู่ไหม
ปัญหาตอนนั้นก็มันมีอาการเหมือนจะตกฐานนิดนึงครับ แล้วก็มีอาการแกนใหญ่ครับ เวลาถ่ายรูปหน้าตรงหรือว่าอะไรอะมันเห็นชัดมากๆ ตอนนี้เข้าที่แล้วครับ
อืม เออจะเข้าได้กว่านี้อีกเนาะพี่กาย
อ่ะเอาเลยหมอขอแอบดูนิดนึงอันดับแรกเลยนะครับซิลิโคนแนบดีซิลิโคนไม่ลอยนะครับความตึงเนื้อพอดีเลยตรงปลายก็เนื้อเหลือนะครับสันเนื้อเหลือนิดนึงนะครับเงยหน้าขึ้นเยอะๆนะครับก้มหน้านิดนึงนะครับทุกอย่างดูดีหมดแผลติดดีนะครับตอนแรกอะที่หมอกังวลหมอหมอกลัวว่าไอ้นั่นปลายจมูกมันจะลบนะครับเพราะเคสนี้หมอต่อค่อนข้างเยอะนิดนึงน่าจะจำได้แหละว่าผ่ากันค่อนข้างนานเนาะ
ใช่
เพราะว่าองค์ตัวปลายจมูกอะหมอลองไปประมาณสี่ชั้นทำคล้ายๆ open หมดเลยนะครับเนาะมันก็เลยทำให้ปลายพุ่งได้ค่อนข้างเยอะ
ไฮก็มาอัปเดตจมูกน้องกายนะครับ ตอนนี้ก็กี่เดือนแล้วนะ
ห้าเดือนครับ
ห้าเดือนแล้วอ่ะให้ทุกคนดู
อืม
นี่สวยนะทำเป็นเล่น
อืม ฝีมือดีมากฝีมือหมอมาร์คดีมากครับ
ใช่ ก็คือหน้าเปลี่ยนเลยเนาะ
ใช่
อืมมีแต่คนทักว่าแบบเออหน้าไปทำอะไรมาแบบหน้าดีขึ้นเลย ดูดิถ้าหันข้างจะเห็นเลยว่ามันพอดีแล้วก็รับกับหน้ามากนะครับ แล้วก็เป็นทรงที่น้องกายชอบด้วยใช่ไหม
ถูก เพราะว่าแบบมีคนชมเยอะมากว่าสวยมากอยากทำตามอยากทำตามกันเยอะมากขอ
อืม
contact ไปเยอะมากเลยครับใครที่สนใจอยากทำที่
อืม
ดี เอส ซี Clinic นะครับ ก็ทักเพจเข้าไปได้เลยนะครับ
อืม
ที่ ดี เอส ซี Clinic นะครับ มีสแกนหน้าหกดีใช่
สแกนใช่
เราจะเห็นทรงจมูกเลยครับ เราออกแบบทรงจมูกเราได้เลย ว่าจะเข้ากับหน้าเราไหม มันจะดีกับหน้าเราไหม
อืม
คือเราเห็นตรงนั้นเลย แล้วก็คุณหมอพยายามทำให้เหมือนที่สุดแต่ว่าผมก็เหมือนเหมือนเลยใช่
อืม เหมือนเลย เหมือนเลย พี่ว่าสวยกว่าด้วยเออ
ใช่
สวยกว่าที่สแกนมาอีก
อันนี้ผมทำเทคนิค semi open นะครับ
อืม
ใครอยากทำตามก็ไปได้เลยบอกว่า
ก็ไปได้ที่
ดี เอส ซี Clinic ครับทำทรงน้องกายเลย
<laughs> ก็ฝากไปด้วยแล้วก็ฟิล์มก็อาจจะมีไปทำนู่นทำนี่เหมือนกันก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าฟิล์มจะทำอะไรอีกนะครับ
ใช่ เพราะว่าพี่พวกพี่พนักงานดูแลดีมาก
ใช่น่ารักมาก
แล้วก็ติดตามอาการตลอด แล้วก็แบบคุณหมอโอเคมากเลยครับคุณหมอให้คำแนะนำปรึกษาดีมาก
ใช่
แล้วก็ก่อนเราจะตัดสินใจเขาก็จะประมวลผลให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นมากๆเลยครับ
อืม คือคลินิกแบบเป็นกันเองทุกคนเลยแบบอย่างที่บอกว่าไปคลินิกเหมือนแบบไปบ้านเพื่อนอ่ะ
ใช่ จริง คือเขาแบบเราไปคนเดียวเราไม่มีเพื่อนเขา ก็คือแบบแนะนำดีมากๆเลยแบบคือเหมือนเพื่อนคนหนึ่งที่ไปอยู่กับเราตรงนั้นเลยคือช่วยคำปรึกษาได้ดีมาก
ใช่ ยังไงฟิล์มก็ต้องขอขอบคุณทาง ดี เอส ซี Clinic นะครับที่มอบจมูกใหม่ให้น้องกายได้หล่อเฉิดฉายแบบณเดชน์คุกกี้ไหมคะณเดชน์คุกกี้ไหมคะ
ๆอืม มา
ไม่ใช่ณเดชน์คุกิมิยะนะ
ขอบคุณทางคลินิกด้วยนะคะฝากด้วยนะครับ
ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็มาอัปเดตจมูกให้น้องกายก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับแล้วมารอดูกันว่าฟิล์มจะไปทำอะไรเพิ่มเติมไหมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็
ใช่
subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ฟิล์มแล้วก็ทุกๆคนที่อยู่ในคลิปด้วย
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีไปเที่ยวไหนเดี๋ยวจะบอกนะ
ใช่ โอเคบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ
บ๊ายบาย
หน้าหมาแตกเวอร์ บ๊ายบาย